สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงซิลพลังวิญญาณต่างโลกนะครับผมมีมังงะซิลพลังวิญญาณต่างโลกที่แปลเสร็จแล้วนะฮะ20 กว่าตอนเลยนะครับซึ่งแปลนำทุกเว็บเลยนะฮะแต่ว่ามังงะที่แปลเสร็จแล้วนะฮะผมได้พากไปหมดแล้วนะครับก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเอามาลงแฟนเพจนะครับให้เพื่อนๆนะฮะอ่านกันฟรีๆเลยนะครับซึ่งมังงะเรื่องนี้นะครับผมได้ให้เพื่อนผมนะครับแปลให้นะฮะซึ่งมันก็แปลได้ดีเหมือนกันนะฮะถ้าเต็ม10นะครับผมให้สัก 6.5 แล้วกันฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับอยากอ่านย้อนหลังนะฮะก็คอมเมนต์บวกหนึ่งและเข้าไปกดไลค์แฟนเพจสายตูนไว้เลยนะฮะ และช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างเจ็บคอนะครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะมีฝนตกนะครับ ไว้หายเจ็บคอเมื่อไหร่จะอัพกันรัวๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ